ครับวิดีโอนี้จะแนะนำเรื่องของการเปิดใช้บัญชี Microsoft 365 และการใช้งาน Microsoft Teams เบื้องต้นนะครับสำหรับบุคลากรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ เราสามารถไปเปิดใช้บัญชี Microsoft 365 ได้ที่เว็บไซต์ PSU Passport นะครับ โดยพิมพ์ URL ว่า passport.psu.ac.th นะครับ จากนั้นให้มองหาเมนูที่ชื่อว่าขอใช้บริการ Office 365 ครับ ซึ่งจะเป็นชื่อเดิมนะครับ ปัจจุบัน Microsoft เปลี่ยนชื่อเป็น Microsoft 365 แล้วนะครับ ก็คลิกไปหนึ่งครั้งครับ จะปรากฏช่องให้เรากรอก PSU Passport ของเรานะครับ อย่างของผมตัวอย่างเช่นก็จะเป็นคณิตสอน .r อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ password ก็เป็น PSU Passport ครับ เสร็จแล้วกดยืนยันขอใช้บริการครับ กรณีของผมเปิดใช้งานบัญชี Microsoft ไปแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถเปิดใช้บริการได้อีกนะครับ คือขั้นตอนการเปิดบัญชีเนี่ยทำครั้งเดียวแล้วก็สามารถใช้ได้ไปตลอดนะครับ ไม่ต้องมาขอเปิดซ้ำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เปิดใช้บัญชีนะครับ จะใช้เวลาในการรออนุมัติบัญชีเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เมื่อบัญชีอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถเข้าถึงบริการของ Microsoft 365 ได้ที่ email.psu.ac.th นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ หรือ office.com ก็ได้ครับ เป็น 2 ช่องทาง นี่ผมไปที่ email.psu.ac.th นะครับ เมื่อเรา enter นะครับ ก็จะปรากฏช่องให้เรากรอกบัญชีผู้ใช้นะครับ user ก็จะเป็น PSU Passport ตามด้วย @email.psu.ac.th อย่าลืมว่าต้องมีอีเมลเสมอนะครับ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Microsoft 365 นะครับ ผมก็ต้องกรอกว่า ต้องมีอีเมลด้วยเสมอครับบัญชีผู้ใช้ของบุคลากรสงขลานครินทร์เนี่ย ถ้าไม่มี @email เนี่ยคือเป็นบัญชีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับ G Suite แต่ถ้ามีอีเมล @email เนี่ยจะเป็นบัญชีผู้ใช้ของ Microsoft 365 นะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม next ครับ แล้วเราก็กรอก PSU Passport ของเราเข้าไปครับ กด Enter ครับ ถ้าเป็นเครื่องประจำของเราเราก็อาจจะกด Save รหัสไว้ได้นะครับ กด Save แล้วก็ระบบก็จะถามว่าให้ล็อกอินค้างไว้ไหมก็ตอบ yes นะครับวันหลังก็จะได้สะดวกในการเข้าใช้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ระบบก็จะมาที่ Outlook นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเว็บเมลซึ่งเราก็สามารถใช้งานได้เหมือน @psu.ac.th เหมือนกันนะครับ จากนั้นให้เราไปที่จุดสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับ ให้เราหาคำว่า Team นะครับ แต่ถ้าไม่ปรากฏแอปพลิเคชัน Team ตรงนี้นะครับ ให้เรากด All App ตรงนี้ครับ ก็จะเรียงตามตัวอักษรไปนะครับ แล้วก็หาว่า Team คลิกที่ Team หนึ่งครั้งครับ การใช้งาน Microsoft Teams ผ่านคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ 2 ช่องทางด้วยกัน 1 ก็คือตัว Desktop Application นะครับ 2 ก็คือตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีและมีความเสถียรสูงเนี่ย ผมแนะนำให้ติดตั้งตัว Desktop App ลงไปในเครื่องนะครับ เพื่อใช้งาน กรณีที่ใช้ผ่าน device อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือ iPad เนี่ย จะต้องติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน Microsoft Teams เนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store แล้วก็ Play Store ถ้าต้องการดาวน์โหลดก็กด Get Windows App นะครับ ก็จะปรากฏไฟล์ให้เราบันทึกเพื่อติดตั้งในลำดับต่อไปนะครับ เมื่อเราติดตั้งตัว Desktop App ลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดใช้เนี่ยตัว Microsoft Teams ก็จะให้เรา Sign in นะครับ เราก็ Sign in ด้วยบัญชีอีเมล PSU Passport ของเรานะครับ email.psu.ac.th อย่าลืมว่าต้องมี @email เสมอนะครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันของ Microsoft 365 นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Sign in ครับ ของผมเนี่ย password จะถูกจดจำไว้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องกรอก password ถ้าการเข้าใช้ครั้งแรกเนี่ย เราก็ต้องกรอก password ของ PSU Passport ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ Sign in นะครับ เมื่อเรา Sign in เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเข้ามาสู่ในหน้าของตัว Microsoft Teams นะครับ ซึ่งจะอยู่ในปุ่มเมนูทีมนะครับ เราก็จะเห็นทีมของเรา ตอนนี้ผมมีทีม PSULINET Showcase 2020 นะครับ มีทีม OAR Team แล้วก็ Microsoft Team PSU SPN นะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงาน PSULINET Showcase 2020 เนี่ย ทางทีมงานจะทยอยเพิ่มเข้ามาเป็นสมาชิกของทีม PSULINET Showcase นะครับ ซึ่งเมื่อเป็นสมาชิกแล้วเราก็จะเห็นทีมเนี้ยนะครับ จากนั้นให้เราคลิกเข้าไปในทีม PSULINET Showcase 2020 นะครับ เราก็จะเห็นว่าในด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีห้องย่อยๆอยู่นะครับ ก็จะเป็นห้องย่อยที่เราระบุไว้ตั้งแต่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ห้องย่อยสำหรับการนำเสนอผลงาน ซึ่งเมื่อมีการนำเสนอผลงานเนี่ยเราก็สามารถคลิกเข้าร่วม แล้วก็ชมการนำเสนอผลงานได้ ซึ่งผมจะสาธิตในลำดับต่อไปนะครับ ห้องย่อยทุกห้องเนี่ยเป็นห้องย่อยเปิดนะครับ ก็คือเราสามารถคลิกเข้าออกแล้วเข้าชมห้องย่อยไหนก็ได้นะครับ ยกเว้นห้องย่อยที่เป็น staff อย่างเงี้ยก็จะแสดงเฉพาะสมาชิกของห้องย่อยนี้เท่านั้นนะครับ ในห้องย่อยนี้นะครับ เราสามารถคลิกที่เมนูโพสต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความสำหรับสนทนาได้นะครับ แล้วก็กด enter ครับ ก็จะเป็นข้อความ เราสามารถกด reply ได้นะครับ กด like กด love กด emotion ให้ได้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับตัว Facebook นะครับสำหรับในการพิมพ์ข้อความเนี่ย เราสามารถกดแนบไฟล์เข้าไปได้นะครับ ใส่ emoji GIF animation มีปุ่ม Meet Now สำหรับการประชุมออนไลน์กันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำถ้าเราอยากรู้ว่าใน PSULINET Showcase เนี่ยมีสมาชิกเป็นใครบ้างนะครับ เรากดที่ 3 จุดหลังชื่อทีมนะครับ แล้วก็เลือก Manage Team เราก็จะเห็นสมาชิกของทีมนี้นะครับ ในช่องแสดงรายชื่อสมาชิกเนี่ยเราสามารถเอาเมาส์ชี้ที่รูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็กดปุ่มแชทนะครับหรือวิดีโอคอล audio call กับสมาชิกของเราได้นะครับสมมติผมกดแชทแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นการคุยแชทกันก็จะเป็นการสนทนาส่วนบุคคลกันนะครับหรือถ้าเราต้องการสนทนากลุ่มเราก็กดปุ่มรูปตุ๊กตาเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มสมาชิกเข้ามาได้โดยการพิมพ์ PSU Passport ของเขาหรือพิมพ์ชื่อก็สามารถ add เข้าไปได้เป็นการสนทนากลุ่ม เมื่อเราต้องการกลับไปที่ทีมของเราเราก็กดที่เมนูทีมอีกครั้งนึงครับ ทีนี้เนี่ยในวันจัดกิจกรรมจริงเนี่ย ในส่วนของการนำเสนอผลงานนะครับ จะมีการสร้างห้องประชุมออนไลน์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมทดสอบสร้าง1ห้องนะครับ ขออนุญาตย้อนกลับมาที่ทีมนะครับเมื่อมีการประชุมออนไลน์กันนะครับเราจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์นี้ครับ รูปกล้องวิดีโอครับ ถ้าปรากฏรูปกล้องวิดีโอในห้องย่อยไหนนะครับแสดงว่าในห้องย่อยนั้นๆมีการประชุมออนไลน์กันอยู่ครับ และเมื่อเราคลิกไปที่ห้องย่อยนั้นนะครับเราจะเห็นแถบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับสมาชิกทุกคนนะครับสามารถกดปุ่มจอยเพื่อเข้าร่วมการประชุมออนไลน์นี้ได้นะครับ พอผมกดปุ่มจอยเข้าไปผมก็จะเข้ามา สู่หน้าของการประชุมออนไลน์นะครับ ในการประชุมออนไลน์เนี่ยจะมีเครื่องมือ นะครับอยู่ในแถบเครื่องมือด้านล่างตรงนี้นะครับ มีปุ่มอะไรบ้างหนึ่งก็คือเปิดและปิดกล้องนะครับเปิดและปิดกล้อง เปิดและปิดเสียงนะครับสมมติเปิดและปิดเสียง และปุ่มที่ผู้นำเสนอจำเป็นต้องใช้นะครับก็คือปุ่มแชร์ครับสำหรับการนำเสนอหน้าจอหรือว่า PowerPoint นะครับ เมื่อเรากดปุ่มแชร์หนึ่งครั้งนะครับก็จะปรากฏรูปแบบการแชร์ที่มีให้เราเลือกนะครับ หนึ่งก็คือแชร์เดสก์ท็อปนะครับก็คือ เราเห็นหน้าจอยังไงผู้เข้าร่วมการประชุมก็จะเห็น อย่างนั้นนะครับ2ก็คือแชร์แบบ Windows ครับคือโปรแกรมอะไรเปิดอยู่ก็จะแชร์หน้าจอเฉพาะโปรแกรมนั้นๆนะครับ3ก็คือ PowerPoint ครับซึ่งผู้นำเสนอที่ใช้ PowerPoint ก็ต้องใช้รูปแบบการแชร์ของ PowerPoint นะครับ4ก็คือแชร์ด้วยตัว Whiteboard ก็คือกระดานวาดเขียนนะครับ การแชร์ PowerPoint นะครับให้เรากดปุ่ม Browse ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราสามารถเลือกว่าจะอัปโหลดไฟล์จากไหนจากในทีมของเราหรือจาก OneDrive ของเราหรือจากในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมเลือก OneDrive อย่างเงี้ยนะครับ พอเลือกไฟล์ เสร็จแล้วผมกดปุ่มแชร์ครับ Microsoft Teams จะทำการอัปโหลดไฟล์ PowerPoint ของเราขึ้นมาครับ นะครับก็จะปรากฏไฟล์ เราสามารถคลิกเหมือนเราคลิกอยู่ใน PowerPoint ได้เลยครับ อย่างเงี้ยนะครับ คลิก next ไป ทีนี้หากผู้นำเสนอต้องการให้ผู้เข้าร่วมการประชุมเนี่ยควบคุมสไลด์ได้เราก็เปิดตาอย่างนี้ไว้นะครับ ผู้เข้าร่วมการประชุมสามารถกด เลื่อนสไลด์ไป ด้วยตัวเองได้ แต่หากต้องการให้ดูไปพร้อมกับผู้นำเสนอแล้วก็ให้กดปิดตาแบบนี้นะครับ ผู้เข้าร่วมการประชุมก็ไม่สามารถเลื่อนสไลด์ไปด้วยตัวเองได้นะครับ เมื่อเราต้องการจบการนำเสนอ เราก็กดปุ่ม stop presenting ครับ อย่างนี้นะครับ ในฟังก์ชันการแชร์นิดนึงครับ หากการนำเสนอของเรามีเสียงนะครับ เช่นมีเปิดวิดีโอด้วย เปิดเพลงด้วย เราก็ต้องติ๊กปุ่ม include system audio ด้วยนะครับ เพื่อจะให้เสียงเนี่ยถูกแชร์ออกไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเสียงเราก็ไม่ต้องติ๊กครับผม ทีนี้ ใน 3 จุดนะครับ more action ตรงนี้นะครับ ส่วนของ show device setting เนี่ยจะเป็นการเลือกกรณีที่เรามีไมค์นะครับ ไมโครโฟนที่ต่อพ่วงจากภายนอกอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ไมค์จากอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ แล้วก็ภาพจากอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ เราก็เลือกได้ เลือกเสร็จแล้วก็ปิดไปครับ ในส่วนของ Show Background Effect ครับ คือเราสามารถซ้อนฉากหลังเข้าไปได้นะครับ กรณีที่เรามีรูปของเราเองนะครับ เราก็กดปุ่ม Add New ตรงนี้นะครับ เพื่อซ้อนเป็นฉากหลังของเรานะครับ Microsoft Teams จะ พยายามเจาะฉากหลังให้ แล้วก็ซ้อนใน background ที่เราเลือกเข้ามา เมื่อเราเลือกเสร็จเราก็กด Apply and Turn on Video ตรงนี้นะครับ แล้วผมไม่ได้เลือกก็ปิดไปนะครับ ใน 3 จุดนี้จะมี ส่วน Start Record นี่เป็นการ บันทึกการนำเสนอนี้ไว้นะครับ ซึ่ง Organizer หรือว่าผู้จัดน่าจะเป็นคนบันทึกวิดีโอนี้ไว้นะครับ อีกปุ่มหนึ่งที่เราน่าจำเป็นต้องใช้ก็คือ Turn off incoming video ครับ เป็นการปิดสัญญาณภาพวิดีโอของผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดแบนด์วิดต์อินเทอร์เน็ต ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตหรือการประชุมไม่ลื่นไหล ให้เราลองปิดสัญญาณภาพวิดีโอด้วยการใช้ปุ่มนี้นะครับ วิดีโอฝั่ง display ของเราก็จะถูกปิดไปนะครับ ปุ่มต่อไปครับ ปุ่มยกมือครับ ก็จะเป็นการยกมือแสดงความคิดเห็นหรือลงคะแนนหรือจะมาประยุกต์ใช้ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ปุ่มต่อไปเป็น Show Conversation ก็สามารถพูดคุยกันผ่านข้อความได้นะครับ หากเราเกรงว่าถ้าใช้ไมค์เนี่ยจะเป็นการรบกวนห้องประชุมโดยส่วนรวมก็อาจใช้ช่องทางนี้เป็นการสื่อสารกันได้นะครับ ปุ่มรูปตุ๊กตา 2 ตัวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการดูว่ามีใครเข้าร่วมประชุมออนไลน์ครั้งนี้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือมีผมอยู่คนเดียวนะครับ เพราะกำลังทดสอบอยู่ เมื่อเราต้องการออกจากห้องประชุมครับ เราสามารถกดปุ่ม Hang up ตรงนี้ได้นะครับ แต่ผม ยกตัวอย่างนิดนึงครับว่าหากมีการประชุมอยู่หลายห้องนะครับ เราสามารถ หากมีการประชุมอยู่หลายห้องอย่างเงี้ยนะครับผมคลิกที่ปุ่มทีมนะครับผมจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีห้องประชุมย่อยอยู่2ห้องนะครับสัญลักษณ์ ผมสามารถกดจอยเข้าร่วมได้ทั้ง2ห้องแล้วก็ในรายการ list ห้องประชุมที่เราเคยเข้าร่วมเนี่ยจะปรากฏอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถออกจากห้องประชุมที่เราไม่ต้องการได้หรือเราสามารถกด เข้าร่วมการประชุมโดยการกดปุ่ม Resume ตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นการสลับห้องประชุมที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับสลับไปเพื่อฟังห้องนู้นนี้นั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ และเมื่อเราต้องการออกจากห้องประชุมเราก็กดปุ่ม Hang Up ตรงนี้ครับ และ Hang Up อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการออกจากห้องประชุมทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่าไม่มีสัญลักษณ์ของการประชุมออนไลน์อยู่แล้วนะครับ การแนะนำเบื้องต้นสำหรับในงาน PSULINET Showcase ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการเข้าร่วมงาน PSULINET Showcase 2020 ซึ่งจัดโดยสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ